คุณมุกเนาะสวัสดีค่ะ หนูตรวจเจอเชื้อ H. pylori เมื่อ 2 วันก่อนจากการตรวจด้วยอุจจาระ ไปหาหมอได้ยามา แต่ตอนนี้มีอาการจุกแสบแน่นท้องตลอดเวลาเลย จะทำยังไงดีเอาจริงๆแล้วเรื่องการติดเชื้อ H. pylori อะเดี๋ยวผมตอบอย่างนี้แล้วกันนะคุณมุกนะ คืออันที่หนึ่งเนี่ยเวลาเราตรวจมาเนี่ยแล้วมันมีเชื้อเนี่ยความสำคัญก็คือว่าอะไรหนึ่งเวลาเราตรวจเนี่ยเชื้อ H. pylori เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันทำให้เรื่องเกิดเรื่องของแผลในกระเพาะหรือกระเพาะอักเสบเนาะถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยมันก็จะทำให้กระเพาะบางมากขึ้น แล้วก็เกิดการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตามมาด้วยเรื่องความเสี่ยงที่สุดในอนาคตก็คือเรากลัวเรื่องของการที่เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้ ซึ่งอันเนี้ย มันไม่ได้แบบว่าติดปี 2 ปีแล้วเป็นนะ มันต้องใช้เวลาประมาณ 20 ปีขึ้นไปนะ 10-20 ปีเนี่ยถึงจะเป็น แล้วก็ไม่ได้บอกว่าการติดเชื้อไอ้ H. pylori เนี่ยมันจะเป็นมะเร็งทุกคน บางคนเนี่ยก็ไม่เป็นมะเร็งก็มีเหมือนกัน คราวนี้คำถามคืออะไรคำถามคือว่าข้อที่1เนี่ยเวลาเราตรวจแล้วเจอเชื้อเนี่ยมันก็มีวิธีการยืนยันอยู่ 3 แบบ 1 ก็คือตรวจอุจจาระ 2 ก็คือตรวจลมหายใจ 3 ก็คือไปส่องกล้องแล้วก็หนีบชิ้นเนื้อมาตรวจดู ซึ่งถามว่าอันไหนดีสุดก็คือตรงไปตรงมาครับ ถ้าเอาดีสุดเนี่ยคือส่องกล้องแล้วชิ้นเนื้อแล้วก็เห็นว่ามันเป็นอะไรด้วย แต่ความยากลำบากแล้วก็ราคาแล้วก็การเข้าถึงเนี่ยมันยาก 2 การตรวจด้วยลมหายใจก็ได้ ก็โดยส่วนใหญ่เห็นราคาก็ประมาณ 2-3 พันบาททั่วไป 3 การตรวจอุจจาระอันนี้ก็มีแล้วก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็หลักร้อย อันนี้หลักร้อย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเค วิธีการรักษาก็คงเป็นการกินยาตามสูตรที่เขาให้ คราวนี้คำถามที่เธอถามว่าต่อให้เชื้อหายแล้วจากการกินยาอาการก็ยังไม่หายสนิทใช่ไหมคำตอบก็คือว่าถึงแม้ว่าเธอจะกินโดยที่มันฆ่าเชื้อแล้ว การที่อาการยังไม่หายเนี่ยมันเกิดจากการที่ 1 เชื้อมันตาย แต่เยื่อบุของกระเพาะอาหารเธอยังไม่ได้ดีขึ้นแน่นอน เธอนึกออกไหมคือเชื้อมันตายแต่เยื่อบุมันยังมีอยู่ เยื่อบุที่มันบาง เยื่อบุที่มันเป็นแผลมีอยู่ ก็คงต้องใช้เรื่องของการ healing เนาะการ healing ก็คือการทำให้แผลเนี่ยหายมีหลายวิธีมาก ถ้าเอาง่ายสุด 1 ถ้าไม่เอายานะ ถ้าไม่พูดถึงยานะ 1 วิตามินซีก็ช่วยได้ 2 โปรไบโอติกบางตัวเนี่ยก็ช่วยได้ 3เนี่ยในเรื่องของการใช้ตัวพวกสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมบางอย่างเนี่ยก็มีการยืนยันเนี่ยว่าช่วยได้ แต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆชัดๆก็คือวิตามินซีกับพวกซิงค์เนี่ยช่วยได้ อันนี้แน่นอน ข้อต่อมาก็คือว่ากินยาก็จะช่วยได้ แต่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันทั้งหมดประมาณ 3-6 เดือนนะครับ